ทำไมบินได้ไม่ไกลเนี่ย โอ้ย ทำไมบินได้แค่นี้เนี่ย เคยไหมครับ เคยไหมครับผม เคยไหมครับ บินยังไงก็ไม่ขึ้น บินยังไงก็ได้แค่ สามสิบ เมตร ไม่เกิน สามสิบ เมตรสักที อุตส่าห์ตั้งความสูงไว้ เก้าสิบ บินก็ไม่ไกล เพราะอะไรครับผม วันนี้ครับ สาม นาทีบรรเทาทุกข์กลับมาอีกแล้วครับผม ก่อนไปดูกันนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม นะครับ ขอบคุณมากครับผม ไป ไปดูกัน มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราจะบินให้ไกลบินให้เร็วนะครับผม อันนี้ครับ มันจะเป็นเฉพาะมือถือระบบ iPhone หรือว่าที่เป็น iOS นะครับ ระบบ Android แทบจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ แทบจะไม่มีเลยครับผม หรือไม่มีเลยด้วยซ้ำที่เจอปัญหาก็เพราะเฉพาะรีโมทที่เป็นอย่างนี้นะครับ รีโมทที่เป็นอย่างนี้มันจะเป็นบั๊กของ iPhone อยู่ครับ อันดับแรกง่ายๆครับ ถ้าเราอยากบินให้ไกลครับ เราก็แค่ปิด Wi-Fi ปิดสัญญาณโทรศัพท์ ปิดบลูทูธ ปิดทุกอย่างให้หมดครับ แค่นี้เลยครับผม เราก็จะบินได้ปกติครับ แต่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 นะครับผม เราต้องเอาเครื่องนะครับผม ลงกลับมาก่อนนะครับผม landing ก่อน ปิดทุกอย่างก่อนนะครับผม ปิดมือถือ ปิดทุกอย่างเลยนะครับ ปิดทั้ง ปิดทุกอย่างเลยนะครับ ปิดสวิตช์ที่ drone ปิดรีโมท ทุกอย่างเราต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับ เราก็ต้องทำใหม่ทุกอย่าง ปิดสัญญาณโทรศัพท์ ปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณ Wi-Fi ปิดบลูทูธ ปิดให้หมด ทีนี้แหละครับผม เราจะบินได้ไกลกว่าเดิมครับผม ไกลกว่า สามสิบ เมตร และสูงกว่า สามสิบ เมตร แต่นะครับผม ต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายประเทศไทยนะครับ ก่อนจะบินดูข้อกฎหมายดีนะครับ และถ้าจะเริ่มบิน drone ยังไงก็ลองกลับไปดู เริ่มต้นบิน drone ต้องทำยังไงครับผม เนี่ยเดี๋ยวลองกลับย้อนกลับไปดูนะครับ ขอให้สนุกกับการบิน drone ครับ แต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายบ้านเรานะครับผมยังไงก็วันนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ใครดูทางช่องทาง YouTube ก็กด Subscribe ใครดูทางช่องทาง Facebook ก็กดติดตามนะครับผม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ